เข้าสู่ช่องกัปตันดั้มซิ่งครับ ล่าสุดก็เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ FC นี่ วันนี้ก็ โหต้องบอกว่าเมื่อยล้ามากเลย
ใช่
ก็น่าจะคล้ำๆหน่อยเนาะ
เดี๋ยวตรงนี้
นี่ เมื่อยล้ามากครับวันนี้ ก็เตรียมตัวนะฮะจะออกเดินทางกันอยู่ โกโกไลก็ไปตามหมอนัดนะครับพอดีมีหมอนัดวันนี้ มีนัดกับหมอ ผมกับพี่นายก็เตรียมตัวจะออกเดินทางไปด้านล่างนะฮะ ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยปลาออก ปลากระโดดทั้งวันนะครับ เราไม่รู้ว่าช่วงเย็นนี้จะกระโดดหรือเปล่า เดี๋ยวลุ้นครับผมหลังจากที่เมื่อเช้าเราไปเฮลเนาะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
เย็นนี้ขอแก้มือใหม่
อยู่กับผมช่องในโพธิชาแนล FC
นะครับ ไป เดี๋ยวพาชมบรรยากาศท้องทุ่งนายามเย็นด้วย
ดีว่าได้ข่าวด่วนนะผมสืบมาแล้วนะ FC
สืบมาเลย
ใช่ว่าวันนี้นะทั้งวันคนบ้าเห็ด บอกว่าไม่ได้พักเลย
แทบไม่ได้หยุดเลย
ใช่ปลาทำปลาทั้งวัน
มวลปลามหาศาล
ใช่พ่อไปเอาปลามาได้ปลาตลอดทั้งวันเลย ลงขึ้นรถไหมขึ้นรถเร็ว มาขึ้นรถทางนี้เร็ว มาทางนี้เร็ว ขึ้นรถมาน่ะ มาเร็วนี่นะ มาเปล่าไปถ้าไปก็ขึ้นรถ อย่าเล่นตัว
ดีมาก
มา จะเอาปลาเนาะ
ครับ ไปลุ้นว่าเราจะได้หรือเปล่า ชมบรรยากาศยามเย็นไปด้วยนะครับ FC
บรรยากาศดีเนาะกัปตันอะไรอ่ะ
ไม่ผม
มันต้องตัดเสียงหรือเปล่า
ใช่เมื่อกี้รู้สึกผมตัดแล้วไม่ใช่ไปเชื่อมของเจ้าหรือเปล่าไม่รู้
โอ้หลานเราขับรถมาพอดี
มันสโลว์ไม่ค่อยอยู่เนาะ
สโลว์ปุ๊บดับเลยเครื่องนี้ คันนี้
นี่หลานพี่นายก็เอาเฟืองมาเนาะ
โอ้นี่ ขนเฟืองไปให้วัวให้ควาย ไปเรา
แม่พี่นายก็จะไปเหรอ เหมือนแม่ก็จะไปเหมือนกัน
น่าดิ โอ้
ใส่ไม่หมดบ่
พ่อบอกว่า หาถังไปเสริมหน่อยพ่อ
ถังไม่พอโอ้ยย่าถังไม่พอ
ถังไม่พอ
FC ครับ
ไอ้ยาต้องรีบแล้วล่ะ
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แม่แจ้งข่าวเมื่อกี้ว่าถังไม่พอครับ FC ไม่ต้องเบรกเลยยาวเลยไม่ต้องเบรก
ไปลง โอ้ยลงก็มันชอบเลยนะสิ
โอ้แสงตะวันจ้ามากเลย
โอ้แสงตะวันอุ้ยสวยเว้ย
โอ้ผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ในกล้องนะสวยดีนะ
โอ้ FC ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า แสงตะวันจ้ามาก
โอ้ดูตะวันตกดินนะ FC ไม่รู้ว่า FC มองเห็นหรือเปล่า
ชมทุ่งนาฝั่งนี้ดีกว่าอาจจะเห็นภาพสวย เพราะว่าพระอาทิตย์ส่องแดดให้เนาะส่องแสงให้
ก็ผมสวยดีนะ
เฮ้ยระวังรถชนกัน
โอ้ FC สวยงามมากเลย
โอ้ FC เหมือนจะมองอะไรไม่เห็นหรือเปล่า ผมมองฝั่งนี้ดีกว่า
โอ้สวยดีนะกล้องผมชัดเลย
เหรอ
ลองเข้าไปดูนะในคลิปผมอ่ะ
เหมือนฝั่งนี้ชัดกว่า
เหรอ
ใช่
นี่ FC โน่นเห็นไหมควันขโมงโถงเถงเลยนะ
ปิ้งปลาเหรอ
ได้มีการปิ้งปลาแล้วนะ
มีการปิ้งปลาเกิดขึ้นครับ ลุ้นนะฮะ
FC อันนี้ก็เป็น
ว่าเราจะแห้วเหมือนเมื่อเช้าหรือเปล่า
จุดที่พ่อเกี่ยวข้าวเมื่อวานเนาะ
แต่แม่แจ้งข่าวว่าให้เอาคุหรือว่าถังไปเสริม
ใช่ผู้ถังไม่พอ
ซึ่ง อาจจะเยอะจริงๆนะครับ
เฮ้ยวันนี้ทำไมท้องฟ้าสวยจังเลย
เป็นโค้งเลยเนาะเป็นเส้นโค้งเลย
ท้องฟ้าสวยเนาะ
ใช่ ลง
ท้องฟ้าสวยงามดีนะ FC วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีปลาหรือเปล่า
ครับผมลุ้นไปด้วยกัน
นะครับแต่ว่าดูแล้วพ่อบอกว่ามี
ว่าจะได้ปลาไหม
แม่ส่งสัญญาณมาแล้วเมื่อกี้นี้ โอ้ตะวันลับขอบฟ้าพี่น้อง
พระอาทิตย์เริ่มรับขอบฟ้าแล้วครับด้านนู้น โอ้ย่าย่าย่า
โอ้ตรงนี้เนาะ
หลุมเนาะ
น้ำกระซ้อนเลยสิ
โอ้โหสะเทือนเลย
ปกติตรงนี้ไม่มี
ตับไตไส้พุงไปหมดเลย
ผมว่าปลาน่าจะเยอะน่าดูก่อน
ใช่น่าดูอยู่
มาพี่ลองดู มีปลาหรือเปล่า จะมีปลาไหม นี่คือกองบัญชาการที่พ่อลงมานอนเฝ้าควาย
อ๋อโอ้ควายตัวสะอาดเนาะ เหลื่อมเลยอ่ะ
เกือบเลยครับ
อาบน้ำหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
เหลื่อมทุกตัวเลยมันเล่นน้ำบ่
เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนนะ เดี๋ยวเช็คดูก่อน มีหรือเปล่านะ พ่อบอกว่าไปดูอีกทีนึง
กำลังจะไปเอาพอดีป่ะพ่อ
อ่ะ
ได้อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ต้องให้แม่นะแม่เยอะเลยนะนี่ตัว
มีแต่ไซส์
รับค่ำไป
เอาอยู่เต็มแล้วของเรายังไม่ถึงอะไร
โอ้โหตัวใหญ่เลย
ไซใหญ่เต็มคุเลย
ไอ้ย่า ไซส์ใหญ่ FC ไซส์ใหญ่
เราไปดูอีกปะ
นี่ยังไม่ทันได้ไปเอาเลยเต็มถังแล้ว
ใช่ ยังไม่ทันได้เอาเลย บอกว่าไม่ต้องให้แม่นะแม่ทำทั้งวันแล้ว งานนี้อาจจะต้องได้ ป้าเห็นแล้วล่ะทำต่อ เพราะพอได้ปลาเยอะมันก็เหนื่อยทำเหมือนกันนะ
ใช่ มาดูกันมาดูกัน จะลงเลยเหรอ
ปลาหรือเปล่า
โอ้เหมือนมีอยู่แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
นี่อยู่บอกแต่ไม่เยอะบอก
ใช่เดี๋ยวเอาคุก่อน นี่ปลาไซส์ใหญ่
เออเหยียบหมา
ปลาไซส์ใหญ่เลย FC
เฮ้ยมีอยู่นะเฮ้ย เอาไงอะ
ดึงเลยไหม
ดึงเลยแขกเอามืออะไร
มาเดี๋ยวถือให้ดีกว่า
เดี๋ยวผมจะเป็นแผนกดึงแล้วกัน
ใช่ผมถือให้
มาจะหล่นหรือเปล่า
ถือดีๆนะ
เอาแบบรวดเร็วนะ ภายใน8 นาทีนะ
รวดเร็วเลย รวดเร็วทันใจเลย
คู่เรามันจะล้นหรือเปล่า เนี่ยมันเยอะอยู่นะ
แบบรวดเร็วเลยเนาะ นี่
ผมต้องถือใช่ไหม
ใช่ พ่อเพิ่งยกไปบ่ พ่อเพิ่งยกไปครับ FC กล้องเจ้ามันกระตุกกระตุกเนาะ
เครื่องค่อยบ่
ใช่ ได้บ่
เหมือนปลามันจะดูดออกนะ
ใครอะเมื่อกี้
ไม่รู้ดิ
อ้าวตักเข้าเฉยเลย นี่ สุดหมานครับ FC เต็มคุตั้งแต่ยังไม่ทันยกเลยวันนี้ไม่ระวังจิ้มตาพ่อนะ โอ้นะพ่อช่วยยกครับ FC
เฮ้ยมันโดดออกอุ้ย
แต่จุดพูดงานเข้าแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
นั่นพ่อเอาไซส์ใหญ่ลงไปแล้ว
มันน่าจะโดดออกนะนี่ เราต้องหาอะไรมาปิดหรือเปล่านี่
ใช่เอามือปิดไว้ เหลืออีก3อัน ดุน แบบรวดเร็วเลยครับ FC หากับข้าวรอบเย็นกัน พอเดี๋ยวก็อาจจะไปทำกับข้าวแล้วก็กินข้าวเนาะแยกย้ายพักผ่อนกันเพราะว่าวันนี้มันล้านะครับทุกท่าน อาจจะนอนแต่วันหน่อย
ใส่นี่นะถ้าพี่บ่าวว่างๆไอ้นี่ตามทำลาบนะอร่อยนี่
ทำลาบบ่พ่อ
ทำลาบหน่อย
โอ้ไซส์ใหญ่เนาะ
ให้พี่บ่าวโชว์ฝีมือ
ทำลาบอร่อยอยู่
โอ
ลาบ
้
โอ้
เนี่ย
หล่น เราคู่เล็กเกินไปหรือเปล่า
คู่เล็กเกินเนาะ ไปอันสุดท้าย
เอาสุดท้ายแล้ว ปิดคลิป
ให้จบในคลิปนี้เลย
เอา
เดินทางมาเอาปลาครับ
เอาใบไม้ใส่ก่อนเนาะ
เดินทางโอ้ยปลา
อุ้ย ไปแล้ว
ตัวนี้เป็นไงเยอะไหม
เดี๋ยวเอาใบไม้ก่อน
โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่โอ้อันนี้เยอะอันนี้เยอะเอาเลย
สอง
อันนี้เยอะเลยครับ FC แต่ปลามันชอบช่องนี้เนาะ
โอ้เต็มเลย
โอ้นุ่นลงอีกแล้วตัวนู้น
เหรอ
ลงอีกแล้วลงสดๆเลยนุ่น
ดูกัปตัน โชว์
โอ้โห
เอาหน้าปกเข้ามาไหมโชว์
FC โอ้โห
ดู ใช่ ตักเอาเลย
ครับ
นี่ใช้มือตักเลยครับ
เต็มคุกเว้ย
คลิปนี้รับชมกันยาวๆเลยครับ FC วันนี้สุดหมานครับ ไม่เสียเที่ยวนะ FC เต็มถังปูนเลย
ต้องนานมากไอ้ลงประมาณนี้ทีนึง
ใช่ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ นี่ สุดหมานมาก FC ครับ